สวัสดีครับนี่คุณอยู่ในการ Power นะครับ อันนี้คุณอยู่ในเกมหมอ Ghost Simulator หมอภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ เกมนี้ก็เขาเน้นเกี่ยวกับการผ่าตัดนะ ใช้ทักษะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไปเริ่มเกมแม่งเลยครับแล้วนี่อะไร โอ้ ดูที่อะไร เอาย้อนไม่ได้ เอาชิบหาย ไป เอา ชิบหาย กูจะกลับไปเล่น นี่ เอาใหม่ก็ได้ครับ <laughs> นะ เอาใหม่ก็ได้ เฮ้ย ย้อนกลับไม่ได้ ภารกิจของเราคือเราจะมารักษาจอนครับ ก็คือเอาหัวใจเนี่ย ไปใส่แทนหัวใจมะเร็งครับนะ จอนก็คงจะมีอาการหายดีนะดู <laughs> เดี๋ยว แล้วทำไมจอนมันหน้าแดง คืออะไร ไม่เข้าใจ จอน จอน จอนบอกว่ามึงช่วยรักษากูทีเถอะ กูจะตายห่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย อย่างนี้ครับ เราจะใช้ค้อนครับนะ ค้อนนี่เป็นสิ่งที่ จำเป็นเลย ทุบ ทุบไม่ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก่อนเลย ก่อนอื่น งัดออกก่อน อุ๊ย โทษ โทษจอน เราจะช่วยนายนะ มันไม่โดนเลยอะ ตรงนี้กัน ว้าย ไอกระดูกเวนออกสิวะ โอเคครับ รักษาจอนครับ ให้จอนเขาหายครับ มันไม่ออกวะ อึบ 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 ได้แล้วครับ โอเค จอน ใจเย็นนะ อย่าเขินนะ นี่ครับ จอนเขาก็หน้าเขินนะครับ แดงแป๊ดเลยเชียวนะครับ เอากระดูกออกก่อนครับ เอาออกให้หมดเลย อย่า โอ้ย เอาออกยาก เอาออกจริงจังวะ ตรงนี้ด้วยครับ อึ๊บ เอาไม่เคย <laughs> เอ้ย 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 นี่ นี่ เอ้ย โอ้ย <laughs> จอน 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 อย่าเพิ่งตายนะ เรากำลังช่วยนายอยู่ เอาค้อนทิ้งไปเลย จะเอา เดี๋ยว ทิ้งกระดูกก่อน กระดูกแม่งอ่อนชิบหายเลยนะ นี่ครับ เอาออกไป เฮ้ย ตับ ไม่ใช่ตับ นะครับ เอากระดูกทิ้งไปครับ เฮ้ย เอามานี่ เอาตับมานี่ เย้ ได้ตับมาแล้ว เหมือนดึงได้เด็ก เหมือนไอ้เนี่ย ความรู้สึกเหมือนได้ ดึงปลาขึ้นมาจากเกี่ยวเบ็ดนะครับ เวียงตับ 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 เอาไป ทิ้งแม่งเลย นะครับ ชีวิตของคนสำคัญกว่า สงสัยต้องแก้อีกหน่อย จอน นายจะต้องไม่เป็นไรนะ จอน เอาออกให้หมด ถ้าเอาออกไม่หมดนี่เอามิ่งไม่ออกเอ้ย ตอนนี้แหละจอน เอาออกมาสิวะจอน จอน ไอกระดูกพวกนี้แม่งก็เยอะจัดเลย จอนไอหากระดูกด้านล่างแม่ง จอนอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย จอนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ได้แล้วเอาออกมามันไม่ออกอะ เอาออกมาสิวะ เดี๋ยวเอากระดูกออกก่อนครับ อืดเอ้ยโอ้ปอดเอาปอดไปแล้ว ตรงนี้ครับเอาตรงนี้ออกหมดแล้วนี่หว่า ตรงนี้ เอากระดูกออก กระดูกออกกระดูกออก อุ้ยอุ้ยโทษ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 จอนอุ้ยจอนนี่แบบหันหน้าใส่หน้าเลย นะครับแล้วจะเอาออกยังไงเนี่ย เอาตับออกสิวะ จอน จอน เฮ้ย เฮ้ยเอาปอดออกมาดิเอาปอดออกมา เอาปอดออกมา เอาปอดออกมาไอ้จอนกูบอกให้มึงเอาปอดออกมาไว้ไอ้สัสไอ้ชิบหาย แล้วกูจะเอาออกยังไงเนี่ยถ้ากูไม่เอาออกเนี่ย ไอ้ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวจอน จอนเฮ้ยค้อนมันติดอะไรข้างหน้าเอาออกเอาออกสิวะ ไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสมาธิก่อนครับเอาละกระดูกออกแล้ว คราวนี้ที่เหลือแค่เอากระดูกออกให้หมด ไอ้กระดูกข้างในไม่ออกวะ ออกครับนี่ ไอ้ปอดเนี่ยมันไม่ยอมออกอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนี่ เดี๋ยวนะ เรามีวิธีอื่นไหม ที่เอาปอดออกนี่ไง เดี๋ยวเอาบีเกิลออกก่อน เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เอาอันนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวเอามีดไปแล้วไอ้บีเกิลนี่แม่งน่ารำคาญเอาออกมา ตอนนี้แหละ ตัด เดี๋ยวมีดเอาออกมาก่อนโอเคแล้วมีดไม่จมไปอย่างนั้นเลย ไอ้ชิบหายเอาออกไม่ได้ เอ้ย ออกไม่ได้ จอนเสียเรื่องมากครับตอนนี้ กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วฆ่าทิ้งมึงได้ไหมเนี่ย เอากระดูกออกครับ เฮ้ยมันไม่ยอมออกอ่ะหรือว่า ต้องใช้ค้อนเกี่ยวอ่ะ เดี๋ยวนะ มันไม่ยอมออกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอามีดมานี่ก่อน เอ้ยนี่ไงได้แล้ว นี่เอาตรงนี้ออกครับเอาตรงนี้ออก แต่ปอดมันไม่ยอมออกวะชิบหาย เดี๋ยวนะ ตัดหัวใจก่อนไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น เอาออกเอาออกเอาออก เออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวเอามีดมา อุ้ยจอนเสียเลือดว่ะเดี๋ยวเลือดลดอย่างไวแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหมอจะฉีดให้นะมึงรีบฉีดกูเถอะไอ้สัตว์กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย จอนมาอย่างนี้ครับเพื่อนแม่งกูก็ทักจังเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจอนใจเย็นจอนใจเย็น โอเคครับเลือดหยุดแล้วครับคราวนี้ก็น่าจะเอาปอดออกได้แล้วมั้ง มันไม่ยอมออกมันเกิดอะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ดิฉันรับไม่ไหวดิฉันรับไม่ไหวดิฉันไม่รับไม่ไหวครับดิฉันรับไม่ไหวครับเอาออกสิวะไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงไม่ยอมออกวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูจะเอามึงออกยังไงไอ้ จอนมึงช่วยเอาปอดมึงออกมาทีสิไอ้สัตว์ เดี๋ยว งั้นต้องใช้ที่หนีบมั้ง ไอ้ที่หนีบมันช่วยอะไรได้วะไอ้แก้วนี่ออกไป เดี๋ยวหนีบ ออกมา มันไม่ยอมมันช่วยไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขวานไม่ดีดิ <laughs> เอาขวานมา จอนเราต้องขอโทษเราต้องใช้ขวาน มันไม่ยอมออกอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยได้แล้วได้แล้วเอา ใหม่เอาใหม่เฮ้ยมันไม่ยอมออกอ่ะโอ้ยอะไรวะเดี๋ยวปอดมันเริ่มออกแล้วอะเดี๋ยวขวานเอาไปก่อนขวานมันไปจุ่มอะไรเหลือแล้วเอามานี่ โอ้ย จะบ้าตายตา โอ้ยอีตับแตก เดี๋ยวมันไม่เอาออกอะ มันติดอะไรอะยังงงเลย เอ้ย จอน ไอ้จอนเอาปอดออกมาถ้าไม่เอาปอดออกมาแล้วกูจะรักษามึงยังไงเอาออกมานี่ก่อน มันไม่ยอมออกอ่ะ ไอ้จอนไอ้จอนเอ้ย เอาไอ้จอน ไอ้จอน ชิบหายหรือว่าเราใช้เนี่ย <laughs> ไอ้สัสมาสว่านก็สว่าน มาจอน กูไม่รู้จะเอาไงกับมึงละมึงเสร็จกูแน่ ไอ้จอนมึงเอาออกมาสิว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงกับมึงไอ้สัตว์มึงไม่เอาออกมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ช่วยอะไรเลยไอ้สว่านนี่ จอนเรารู้ว่านายหิวน้ำเอานี่ไป มึงเขินใช่ไหมมึงเขินจนหน้าแดงนะมึงแดกน้ำไปนะไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายเอ้ย จอน อย่าเพิ่งเลือดลดมากกูรู้มึงเจ็บไอ้เหี้ยอย่าตกกา <laughs> อย่าแม่งจุ่มเข้าไปในตัวจอนแล้วชิบหาย โอ้ my god ไอ้จอนมันไม่ปอดมันไม่ออกอ่ะแล้วจะเอาออกยังไงเนี่ย มันติดอะไรอ่ะมันติดหัวใจเหรอ เอ๊ะหรือว่าเป็นตรงนี้เดี๋ยวนะค้อนอยู่ไหนค้อนมานี่มานี่ เดี๋ยวจอนอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายเข้าใจไหมอย่าเพิ่งตายเข้าใจไหมไอ้จอน ตรงนี้เปล่าวะ ต้องเอากระดูกออกครับ ต้องเอากระดูกออกเพิ่มป่ะเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้โอเค เอาออกครับตรงช่วงนี้มันน่าจะต้องเอาออกเปล่าวะ ไม่รู้อะรู้ว่าต้องเอาออก ไอ้จอน ไอ้จอน กูลำบากกับที่มึงมากเลยเนี่ย มันติดอะไรอะ มันก็ไม่ได้น่าติดอะไรนะทำไมผมเอาปอดออกไม่ได้วะเดี๋ยวนะ ไอ้จอน ไอ้ชิบหาย ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเควียง เนี่ยมันเอาออกไม่ได้อะจะทำยังไงดีเอามีดขวานเฉาะแม่งเลยใช่ไหม ไอ้จอนกูจะเอายังไงกับมึงดีเนี่ยชิบหายจอน มึงเอาปอดออกมาที่มึงเอาปอดออกมา ปอดออกมา เฮ้ยมือดูเหมือนผมจะเจออะไรอ่ะ ไอ้กระดูก มันเอาปอดออกไม่ได้อ่ะหรือว่าต้องตัดไอ้ตรงเดี๋ยวเราต้องตัดไอ้ตรงหลอดลมวะ ไม่รู้อะ ไอ้จอน กูลำบากกับใจเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนปอดขยับอะ ไอ้ปอดนี่มันเอาออกยากเอาออกเย็นอย่างเลยชิบหาย เดี๋ยว ไอ้จอนกูจะเอาปอดมึงออกมาได้ยังไงเล่าชิบหายนี่ กูลำบากอะไรมาใจมึงจริงเลย นี่ตัดมั่วแม่งอย่างงี้อ่ะ นี่ ชิบหาย ไอ้จอนปอดมึงมันเกะกะมากเลยอ่ะกูจะผ่าหัวใจมึงกูผ่ายังผ่าไม่ได้เลย นี่ โอ้ย หัวไอ้โอ้ ไอ้จอนจอนเอ้ยกูทำยังไงกับมึงดีเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ช่วยหน่อยแล้วกัน ความดันเลือดกัน มาเอาไม่ให้ตาย หนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสาม ปึ๊บไม่ได้ทิ้งแม่ง แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คือปรับสีเหรออ๋อปรับสีได้ แล้วนี่อะไร อ๋อนี่คือปิด อะไรได้ไหมเนี่ย ไอ้จอนกูจะทำยังไงกับมึงดีเนี่ยกูเอามึงออกไม่ได้อะ ไอ้จอนกูจะฆ่ามึงไอ้ที่หมายมึงไม่ยอมปล่อยออกมาไอ้เหี้ยควย ไอ้ที่หมายไอ้จอนไม่เอาปอดออกมาไอ้จอนไม่เอาปอดออกมาไอ้จอนไม่เอาปอดออกมาไอ้กูจะเอามึง ที่หมาย ไอ้จอนกูจะมึงเอาปอดออกมาได้ไหมไอ้ที่หมาย ตัดทั้งหัวใจ โอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือหัวใจ ไอ้จอนไอ้บ้า ฉันจะฆ่าแก แกทำไมแกต้องทำหน้า ทำไมแกต้องทำกับฉันอย่างนี้ ไอ้แกรู้ไหมเลือดมันลดอย่างไว แกเห็นไหม เห็นไหม เหลือแค่นี้ไอ้ชิบหาย ไอ้จอน เอามา เอามันออกมา เอาปอดออกมาแล้วกูจะตามมายังไง เอาชิบหาย เอาออกมาเร็วมา ไอ้สัส เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้จอน เร็ว ถ้ามึงอยากให้กูช่วยมึงก็เอาปอดออกมา แล้วทำไมมันไม่ออกวะไอ้ชิบหาย กูใช้มือดึงก็ยังดึงไม่ได้เลย เฮ้ย ไอ้นี่ก็ออกไป ไอ้จอน กูจะฆ่ามึงใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย ไอ้ชิบหาย มันเอาออกไม่ได้ เฮ้ย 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 ได้แล้ว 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 เฮ้ย จอน เอ็งรอดแล้ว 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 เดี๋ยว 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 ตัดหัวใจนะ เอ้ย เดี๋ยว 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 ตัด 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 มั่วไหมไอ้เหี้ย ตัด ไอ้จอน เจอมีด มีด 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 มึงเพิ่งออกมา มึงเพิ่งออกมาตอนหลังนะไอ้เหี้ย แม่งกูจะตาย นี่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตัด ตัด เฮ้ย ออกยังอ่ะ เฮ้ย ออกแล้ว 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 จอน เอ็งรอดแน่ เอ็งรอดแน่ มานี่ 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 เราจะทำการวางหัวใจลงไปนะครับ สวัสดีครับ อ้าว ไอ้เหี้ย โอ้ย ได้ A บวกบวก โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณครับ แหม เพิ่งหัดเล่นไปครั้งแรก ไอ้ห่าปอดมันไม่ออกอะ โอ้โห ถ้าออกตั้งแต่แรกคือได้ S เลยเนี่ย เอาจริง แหม กี่นาทีวะ 13 นาทีครับ โอ้โห นานนะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ บาย ก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอัดคลิป เอาไตใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นรูปไตนะครับ คราวหน้านะครับ นะ สวัสดีครับ บาย แล้วนะ เด็กโง่